นะดูวิธีทำนะครับ ใช้กระป๋องบางกระป๋องนะครับ จำนวนแปดกระป๋องนะครับ เจาะรู เจาะรูตรงกลางนะครับ จำนวนสี่กระป๋องนะครับ เจาะเสร็จแล้วผมใช้ตะปูนะครับ ตอกให้เป็นรูแบบนี้นะครับ สี่กระป๋อง แล้วก็ส่วนที่เหลืออีกสี่กระป๋องก็คือเจาะโล่งหัวท้ายนะครับ จากนั้นต่อกระป๋องนะครับ ด้วยกาวร้อนนะครับ จะต่อแค่สามกระป๋องก่อนนะครับ แบบนี้ ก็ทากาวร้อน แล้วก็ต่อกระป๋องสามกระป๋องก่อนนะครับ อัดไปเยอะๆครับ เพราะว่าแรงดันมันสูงนะครับ ส่วนกระป๋องที่เราเจาะโล่งนะครับ ก็ต่อไว้เหมือนกัน ทีนี้มาดูในส่วนของ ตัวจุดระเบิดนะครับ ผมใช้ขวดเป๊ปซี่นะครับ ก็ใส่กระป๋องที่เหลือหนึ่งกระป๋องนะครับ มันจะมีช่องว่างอยู่ประมาณสองมิลนะครับ ผมใช้ไดร์ร้อนเป่านะครับ ให้มันรัดตัวกระป๋อง ให้แน่นนะครับ จากนั้นอัดด้วยกาวร้อนอีกทีครับ ตรงนี้ต้องย้ำเยอะๆนะครับ จากนั้นก็ต่อเข้าชุดนะครับ ที่เราแยกไปตอนแรกนะครับ อัดกาวร้อนนะครับเยอะๆ ทีนี้ก็มาเชื่อมส่วนที่เปิดโล่งนะครับ เป็นกระบอกยาว แบบนี้ ทีนี้มาดูพระเอกนะครับ ก็คือใช้ฝา ขวดเป๊ปซี่นะครับ ตัวแมกนีโตนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ จะอยู่ในปืนจุดเตานะครับ แล้วก็ไฟแช็กที่กดดังแป๊กๆนะครับ เขาเรียกตัวแมกนีโตจุดระเบิด ทำการเจาะรูนะครับ เจาะรูฝานะครับ แล้วก็ขัดให้หยาบนะครับ เพื่อไว้หยอดกาวนะครับ จะได้ยึดกาวอยู่ครับ ทีนี้หยอดด้วยกาวร้อนก่อนนะครับ ระวังอย่าไปหยอดใส่รูสปริงนะครับ มันจะกดไม่ลง ลักษณะก็เป็นแบบนี้ ทีนี้ส่วนที่สิ้นเปลืองที่สุดก็คือ ในส่วนของ เราต้องอัดด้วย epoxy นะครับ ย้ำให้แน่นนะครับ epoxy ชุดหนึ่งก็เกือบร้อยนะครับ แล้วก็พันทบแบบนี้ครับ ตามด้วยเทปกาว ก็ประกอบฝาที่เราหยอดกาวแล้ว ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ประมาณนี้ง่ายๆ วิธีการเล่นนะครับ ก็ใช้แอลกอฮอล์นะครับ ฉีดเข้าไป สักสี่ครั้งนะครับ แล้วก็ ปิดฝานะครับ เขย่า เดี๋ยวครับ หวานเจี๊ยบ เป็นนั้น